ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ SME_Champion ดำเนินรายการโดยดร.อุดมธิปก ไพรเกษตร และปิยพงษ์เคนทวาย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัทดิจิทัลบิสิเนสคอนซัลท์จำกัด และสมาพันธ์ SME ไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ SME_Champion ครับทาง FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรีนะครับเช่นเคยครับพบกันกับผมปิยพงษ์เคนทวายรับหน้าที่ดำเนินรายการในช่วงเวลานี้นะครับวันนี้คุณณัฐพลดีอุดทำหน้าที่ควบคุมเสียงให้กับเราในช่วงแรกในวันนี้ด้วยนะครับและเรามาออกอากาศที่ห้องเดิมนะฮะก็บันทึกเสียงเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับเพราะดีในช่วงแรกเนี่ยนะฮะท่านอาจารย์ดร.อุดมธิปกเองเนี่ยมีภารกิจนะครับในช่วงของเวลาออกอากาศในช่วงเบรกแรกพอดีนะครับก็มาบันทึกเสียงอีกห้องหนึ่งนะฮะถ้าใครดูทางแฟนเพจ Facebook เองก็จะเห็นบรรยากาศเหมือนเดิมนะฮะห้องเดิมที่เราเคยออกอากาศเองมีจอทีวีมีอุปกรณ์ฟังก์ชันครบสมบูรณ์นะฮะที่ห้องนี้นะครับส่วนในเบรก2เดี๋ยวเราจะกลับไปอีกห้องออกอากาศสดของเรานะฮะก็จะเป็นการสัมภาษณ์สดนะครับกับทางด้านของ กิจกรรมของทางกอส.สักนิดหนึ่งกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหลังจากที่ได้มีการแถลงปิดโครงการกันไปแล้วแหละนะฮะแต่หลังจากนี้เองเนี่ยการต่อเนื่องจะเป็นอย่างไรความพร้อมในส่วนอื่นๆจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็สำหรับผู้ประกอบการทั้งเป็นคนที่มีอุปกรณ์นะมีในเรื่องไม้เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรต่างๆที่จะให้บริการกับเกษตรกรและเกษตรกรเองจะเข้ามามีบทบาทในการใช้งานในโครงการนี้อย่างไรกันบ้างการต่อยอดจะเป็นอย่างไรเบรก2เดี๋ยวเราคุยกันอย่างแน่นอนในวันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงแรกนี้เราคุยกันกับอาจารย์ดร.อุดมธิปก ไพเกษตรนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Digital Business Consult จำกัดและรองประธานสมาพันธ์ SME ไทยมาดูข่าวสารในต้นสัปดาห์นี้กันสักนิดนึงนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับหลายกระแสหลายข่าวเองเนี่ยต้องบอกว่าก็เป็นสิ่งที่ก็อยู่ในสถานการณ์นะฮะทั้งเรื่องของการระบาด COVID-19 เองอาจจะไม่ได้อยู่ในบ้านเรานะฮะแต่ว่าอยู่ในตะเข็บนะฮะอยู่ในใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงของเราด้วยแล้วก็การส่งเสริมเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะตอนนี้หลายส่วนเองแล้วก็คำแนะนำสำหรับผู้ประกอบการเองจะเป็นประเด็นไหนอย่างไรกันบ้างไปคุยกันกับอาจารย์ของเราในวันนี้ฮะต้อนรับอาจารย์ดร.อุดมธิปก ไพเกษตรกรรมการผู้จัดการบริษัท Digital Business Consult จำกัดและรองประธานสมาพันธ์ SME ไทยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณปิยพงศ์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับผมต้องบอกว่าวันนี้มีภารกิจนะฮะน่าจะต้องบอกว่า เรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้อยากจะเน้นอะไรในต้นสัปดาห์ให้กับคุณผู้ฟังที่อยากที่ติดตามรายการของเรามาอย่างต่อเนื่องฮะอาจารย์
ครับจริงๆต้องเรียนคุณปิยพงศ์ว่า สำหรับต้นสัปดาห์เนี่ยผมก็อยากจะให้มันเป็น ข่าวคราวที่น่าจะให้ความหวังกับเรานะ ในแง่ของการทำธุรกิจนะคุณปิยพงศ์
อืม ครับ
นะครับแต่ผมมองไปแล้วเนี่ยตอนนี้ ยังไม่มีอะไรที่จะ ทำให้เรามีข่าวดีสักเท่าไหร่เลย
อืม
นะครับยกเว้นว่า เราก็จะมี รัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะครับท่านใหม่นะครับซึ่ง ก็เข้าไป ถวายสัตย์ปฏิญาณแล้ว
อืม
นะครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยก็เข้าประชุมครม.นัดแรกเลยนะคุณปิยพงศ์
ครับ
นะวันนี้เป็นวันแรกเลยที่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเข้าประชุมด้วย นะครับแล้วก็มีรายละเอียดโครงการที่ รัฐบาลเนี่ย จะ สนับสนุน นะครับให้คนใช้จ่ายเงินเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับ ก็คือโครงการอะไรคนละครึ่งถูกไหมคุณปิยพงศ์
คนละครึ่งด้วยนะฮะครับ
นะครับ คนละครึ่งนะครับซึ่งก็เป็นโครงการที่กระตุ้นการใช้จ่ายของ อะไร ของผู้บริโภคของประชาชน นะครับให้ประชาชนที่มีเงินน่ะคุณปิยพงศ์
อืม อืมครับ
มีเงินนะครับ แล้วก็เวลาลงไปลงทะเบียนแล้วก็ใช้นะครับเวลาใช้เนี่ย รัฐบาลก็ ออกให้ครึ่งหนึ่ง
ครับ
นะครับ โดย concept idea ก็ดีนะครับ
ครับ
ผมเข้าใจว่าเงื่อนไขคราวนี้มันจะมีความแตกต่าง จากคราวที่แล้วก็คือว่า รัฐเองเนี่ย พยายามให้คนที่ลงทะเบียนใช้เงินตรงนี้เป็นรายย่อย
อืม
นะครับไม่ใช่เป็นรายใหญ่
ครับ
นะครับก็คือว่ารัฐเองเนี่ยจะออกเงินให้ นะครับแล้วก็ให้คุณใช้อ่ะ ทุกวัน
อืม
นะครับขอให้คุณใช้เงินทุกวัน แล้วก็รัฐก็จะช่วยคุณทุกวันแต่วันหนึ่งเนี่ยกำหนดวงเงินไม่เยอะคุณปิยพงศ์
ครับ ครับ
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่ารัฐเองก็พยายามเรียนรู้ข้อผิดพลาดนะ จากที่ผ่านมาว่าการทำ นะครับ กิจกรรมส่งเสริมการใช้จ่าย การบริโภคของประชาชนเนี่ยส่วนใหญ่มีปัญหาอะไรบ้าง
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างโครงการหนึ่งที่ ทำแล้วค่อนข้าง ต้องบอกว่าค่อนข้างประสบ ความล้มเหลว ก็คือเที่ยวด้วยกันอ่ะ คุณปิยพงศ์
อืมๆๆ ครับ
นะครับปรากฏว่าเป็นโครงการที่มีคนลงทะเบียนหนึ่งคือลงทะเบียนไม่เต็ม
อืมใช่ครับ
สองก็คือว่าลงทะเบียนแล้วไม่ใช้สิทธิ์
อืมครับ
นะครับก็เป็นโครงการที่ถือว่าล้มเหลวในแง่ของการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม ครับ
ก็ต้องไปดูว่าการล้มเหลวตรงนี้ก็คือว่า มันเป็นเรื่องยุ่งยาก
อาจจะเป็นเงื่อนไขไหมอาจารย์ผมว่าผมมองว่า
ใช่ไหมฮะ ใช่
ก็มุมมองจากที่ฟังหลายๆคนที่ไปใช้งานมาเนี่ยก็บอกว่าก็คุ้มนะ <laughs> ก็บอกว่าคุ้มเพราะว่าบางทีแบบโอ้โฮจากราคาต้องจ่ายจริงแต่พอแบบพอดูเงื่อนไขบางทีเองเนี่ยค่าโรงแรมบางทีต้องจ่ายก่อนหลายๆส่วนเองบางทีบางคนบอกว่าถ้าจะมีเงินในมือเนี่ยไปเที่ยวเนี่ยโอเคฉันพร้อมจ่ายแต่บางทีเนี่ยเอาเงินไปจ่ายแล้วทิ้งไปแบบไปก่อนหน้านี้แบบเอ๊ะฉันเอาเงินนี้สัก2-3เดือนหรือ2-3อาทิตย์เอาไว้ใช้จ่ายอย่างอื่นก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นเงื่อนไขที่แบบเฮ้ยอาจจะเป็นตั้งเงื่อนไขที่ยากยากไปหน่อยในช่วงนี้เพราะว่าคนแบบระมัดระวังในการใช้จ่าย
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็ ผมเองเคยจะใช้สิทธิ์ นะครับเขาก็บอกว่าเขาจำกัดจำนวนห้อง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะใช้สิทธิ์ได้ผมต้องจองผ่านเว็บ
อืม
ผมก็บอกว่าก็บนเว็บมันเต็มแล้วนั่นแหละครับ
ครับ
เขาจำกัดจำนวนห้อง
อืม
ที่จะเข้าแคมเปญเพราะว่าผู้ประกอบการที่ทำท่องเที่ยวในท้องถิ่นเองวันนี้ หลายกลุ่มเองก็ถือว่า ถ้าเป็นกลุ่มที่จับผู้บริโภคในประเทศเนี่ยจริงๆตอนนี้ไม่ได้กระทบเท่าไหร่เลยนะคุณปิยพงศ์
อืมๆครับ
นะครับ ยกเว้นคนที่จับตลาดต่างประเทศกลุ่มนี้จะกระทบค่อนข้างเยอะ นะครับ แต่ว่าก็ผมอยากจะเรียนว่า ทุกโครงการของรัฐบาล ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ คือกระตุ้นการใช้จ่าย ซึ่ง ผู้ประกอบการก็ไม่ได้ทุกคนจะได้ประโยชน์ถูกไหมครับก็บางส่วนเท่านั้นที่จะได้ประโยชน์สิ่งที่เราต้องการเห็นก็คือว่าเวลาใช้จ่ายแล้วเนี่ยเงินมันมีการสะพัดอ่ะคุณปิยพงศ์
อืมครับ
ถูกไหมคือถ้ามันเงินมันมีการสะพัดแปลว่าอะไรแปลว่ามันมีการหมุนเวียนอ่ะ
อืมผมว่าอีกที่หนึ่งที่สะพัดมากตอนนี้น่าจะอิจฉาจังหวัดอื่นน่าจะอิจฉานะอาจารย์นครศรีธรรมราชครับอาจารย์
อยู่หลายรอบ จังหวัดนครศรีธรรมราชถูกไหมฮะ
<laughs> ผมว่าแบบโอ้โฮคนคือแบบที่อื่นนี่แบบว่าดูอาจจะซบเซาหรืออาจจะมันไม่ค่อยกระเตื้องมากแต่ที่ศรีนครศรีธรรมราชเองนี่แบบโอ้โฮเที่ยวบินนี่แบบแย่งกันลงเลยนะครับแล้วคนไปเยอะมากเลย
ใช่ไหมฮะ ครับ ครับ
<chuckles>
อย่างผมไม่แน่ใจอย่างจังหวัด อย่างอุบลเนี่ย ในช่วงออกพรรษาเนี่ยปกติเป็นช่วงที่คึกคักที่สุดของอุบล ปิยพงศ์
ครับ
ปีนี้เองเนี่ยผมเอง เห็นข่าวก็แบบไม่ได้คึกคักมากนะ
อืม
ผมก็เลยไม่แน่ใจว่า กิจกรรมอย่างจังหวัดอื่นๆที่ไม่ใช่ เป็นแหล่งท่องเที่ยว แบบมีเหตุการณ์พิเศษอย่างกรณีนครศรีธรรมราชที่มี เคสของไอ้ไข่เนี่ย
อืม
แล้วถ้าเป็นกิจกรรมทั่วๆไปที่เคยเกิดขึ้นประจำปีเนี่ยมันกลับมาหรือยังใช่ไหม
อืม
เราก็เลยมองไม่เห็นว่าไอ้อย่างของทาง ทางอุบลเองเนี่ยงานออกพรรษาเป็นยังไงบ้างคุณปิยพงศ์พอทราบข่าวไหม
ดูเป็นแบบยังเบาๆอยู่เลยฮะอาจารย์
ยังเบาๆอยู่ใช่ไหม
<laughs> ยังเบาๆอยู่อาจารย์นี่ทีมงานนี่ทีมของทีมสถานีของเราเนี่ยลาพักผ่อนในช่วงของจะออกพรรษาพอดีไปทั้งอุดรไปทั้งนครพนมเองก็
เพราะว่า ครับ
ไม่ได้แบบ คึกคักเท่าไหร่ คนไปเที่ยวเองก็จะเป็นคนในพื้นที่นะก็เป็นแบบประมาณแบบในพื้นที่ซะส่วนใหญ่เข้าไปให้กำลังใจไปเชียร์ไปดูบั้งไฟพญานาคกันอะไรอย่างเงี้ยกับก็ไม่ได้แบบคึกคักแบบหนาแน่นเหมือนแบบ
ครับ ครับ
เป็นการแบบที่เราเคยเห็นในเหมือนจนชินตาอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
ครับ ก็ ตรงนี้ฮะที่ผมอยากจะพูดในประเด็นต่อไปคุณปิยพงศ์ว่า เราเริ่มต้นด้วยข่าวดี บางข่าวซึ่งมันก็เป็นข่าวที่เรารับรู้กันอยู่แล้วว่ารัฐบาลจะมีกิจกรรมนู่นนี่นั่น
อืม
แต่สิ่งที่ผมเกรงอยากจะเตือนผู้ประกอบการทุกคนนะจริงผมก็เตือนตัวเองด้วยนะคุณปิยพงศ์
อืมๆครับ
เพราะว่า สถานการณ์ที่ โควิดมันใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆคุณปิยพงศ์
อืม ครับ
นะครับ ตอนนี้ ผู้ประกอบการต้องมีซีนารีโอคือมีทางเลือก ที่สองว่าถ้ามันมีการระบาดรอบสองอีก จะทำธุรกิจกันอย่างไร
อืม
อันนี้โจทย์ใหญ่มากเลยนะคุณปิยพงศ์
อืมครับ
เพราะว่าหลายคนตอนนี้มักจะมองว่าเราจะอยู่รอด ในภาวะ แบบนี้ได้อย่างไรใช่ไหมภาวะแบบนี้ก็คือว่าไม่มีโควิดแต่เศรษฐกิจ
อืม
ก็ยังไม่ฟื้นตัวถูกไหมฮะคุณปิยพงศ์
ครับครับครับ
แต่ถ้าสมมติว่า มองอีกมุมหนึ่งกลายเป็นว่า แล้วถ้ามีการระบาดรอบสองเนี่ยจะทำอย่างไร
อืม
นะครับ สำหรับผู้ประกอบการที่เคยได้รับผลกระทบจากการระบาดรอบแรก นะครับ น่าจะรู้ รสชาติของการที่ไม่มีรายได้
ครับ
มีแต่รายจ่ายใช่ไหม
ครับครับ
ถูกไหม
ครับ
ทีนี้คำถามคือว่าถ้ามันจะกลับมาอีก แล้วเจอเหตุการณ์แบบนั้นอีกเราจะรับมือยังไง
อืม
อย่างตอนนี้เนี่ย ใครที่เคย รอดเพราะว่าออนไลน์เนี่ยผมว่าตอนนี้ต้องเร่ง speed นะคุณปิยพงศ์
อืม
ต้องเร่ง speed มากเลยเพราะว่า ถ้ามันมาอีกรอบจริง ซึ่งเวลาผมคุยกับใครทุกคนก็บอกว่ามาอีกรอบนะคุณปิยพงศ์
ครับ
บอกว่ายังไงก็ต้องมาอีกรอบนะครับ คือถ้าติดแบบคราวที่แล้วที่บอกว่ามีติดหนึ่งคนแล้วก็เงียบหายไปติดหนึ่งคนแล้วก็เงียบหายไปอันนั้นไม่เรียกว่าระบาดนะ
อืม
อันนั้นมันแค่มีคนติด คำว่าระบาดคือมันมีแบบวันละเป็น10
ครับ อืม
นะครับขึ้นไปอันนั้นเรียกว่าเป็นระบาดแล้วก็ติดต่อเนื่องกันด้วยนะ
ครับ
มันไม่ใช่แค่วันหนึ่ง10แล้วมันเงียบหายไปเลยอันนั้นไม่ใช่เรียกว่าระบาด
อืมครับ
เพราะฉะนั้น ผมว่าตอนนี้ใครที่ยังไม่ทำ ยังไม่ได้มีทางยังไม่ได้คิดเผื่อว่าเอ๊ะ เราจะมีทางเลือกทางถอยอย่างไรถ้ามันกลับมาระบาด ต้องเตรียมคิดเรื่องนี้ดีๆนะคุณปิยพงศ์
อืมครับ
นะฮะอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่อง
มันเป็นฝั่งหนึ่งในการที่เตือนนะอาจารย์ <chuckles>
เป็นเรื่องใหญ่มากเลยเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยพอมันมาจริงๆปุ๊บเนี่ย
อา
แล้วตอนแรกเราก็เฝ้าแต่ระวังถูกไหมว่า
ครับ
มันอาจจะมาจาก นักท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆเราถึงบอกว่า ไอ้ที่จะให้คนมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยขอ ให้เข้มงวดหน่อยได้ไหมตอนแรกวันที่8จะมาก็ไม่มาถูกไหม
อืม ครับ
ให้มาอีกทีคือ25
ครับ
เหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าภูเก็ตบอกว่าฉันขอจัดการงานของฉันก่อนได้ไหมเพราะว่าช่วงที่
อืม
เทศกาลถือศีลกินเจเนี่ย ภูเก็ตเนี่ยปกติมีคนไปเที่ยวเยอะไง
อาใช่ครับ
ถูกไหมคุณปิยพงศ์
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าขอให้คนเที่ยวให้จบก่อน
อืม
แล้วหลังจากนั้นประกอบกับเรื่องของการทำเอกสารของนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศมาเมืองไทยก็ยังไม่เรียบร้อย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเหตุผลว่า กลุ่มนี้ยังไม่มาแต่กลุ่มนี้ยังไม่มาเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าเนี่ยเราที่จังหวัดตากใช่ไหมอำเภอแม่สอดเนี่ย ก็มีประเด็นเรื่องของการระบาดแล้ว
อืม
เพราะว่ามีพม่าใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่เป็นแรงงานพม่าเนี่ยข้ามมาจากทางพม่าเนี่ยแล้วก็มา ติดเชื้อโควิดอย่างเงี้ยคุณเปียผม
อืมอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องติดตามนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
เราชะล่าใจไม่ได้เพราะบางทีเนี่ยโอเคแต่สถานการณ์มันดูนิ่งๆนะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเนี่ยก็ต้องเตรียมแผนรับมือกันไว้อย่างต่อเนื่องนะครับทั้งเตรียมในมุมของเราด้วยเตรียมในมุมของธุรกิจเดียวกันแล้วก็เตรียมรับฟังว่าทางนโยบายของทางภาครัฐจะออกมาทิศทางไหนอย่างไรด้วยเพราะบางทีเนี่ยจะรอจากภาครัฐบางทีกระจายไม่ลงตามธุรกิจบางทีมันปรับตัวไม่ทันเราก็ต้องเตรียมแผนกันไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับอาจารย์เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์ดรอุดมธิปกไพเกษตรนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทดิจิทัลบิสเนสคอนซัลท์จำกัดและรองประธานสมาพันธ์ SME ไทยพักกันสักครู่นะฮะช่วงหน้าเดี๋ยวเราคุยกันกับทางด้านของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมครับ
SME_Champion สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัทดิจิทัลบิสิเนสคอนซัลท์จำกัด และสมาพันธ์ SME ไทย